ล่าสุดหนุ่มคู่จิ้นยกเลิกสัมภาษณ์รายการดังหลังฝ่ายหญิง unfollow และลบรูปเกลี้ยง ยังคงเป็นที่จับตามองหนักมากสำหรับสถานะระหว่างเบสท์รักษ์วนีย์ คำสิงห์และแพทริคหนุ่มคู่จิ้นรายล่าสุด หลังอยู่ดีๆเบสท์รักษ์วนีย์ก็ลบรูปคู่และ unfollow ฝ่ายชายในอินสตาแกรมแต่ในส่วนของแพทริคนั้นก็ยังคง follow อินสตาแกรมของเบสอยู่และล่าสุดแฟนๆ ก็ใจหายมากขึ้น เพราะงานที่ทั้งคู่มีกำหนดจะไปออกรายการแฉนั้น สรุปคือทางด้อมแพทริคได้แจ้งว่ามีการยกเลิกแล้ว เหลือแค่ทางเบสท์รักษ์วนีย์ที่จะไปออกรายการเท่านั้น ซึ่งกระแสในบางส่วนก็มีทั้งโจมตีและสงสัยในหลายๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นเบสจับได้หรือเปล่าว่าผู้ชายมีคนอื่น ทำไมแพทริคไม่รีบง้อเบสถึงที่การเลย หรือแพทริคผิดเรื่องอะไรทำไมไม่ไปง้อ ส่วนสุดท้ายแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็คงต้องรอฟังจากปากของสาวเบสอีกที